กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้างสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ประจำปี 2560 กระผมนายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้ให้เกียรติมาในงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2560 ในวันนี้ วันสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยแต่โบราณ เป็นประเพณีที่มีความงดงาม โดดเด่น และเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เต็มไปด้วยบรรยากาศของความรัก ความกตัญญู และการแสดงความเคารพ การให้เกียรติ โดยใช้น้ำเป็นสื่อที่มีคุณูปการต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เป็นสัญลักษณ์ของความสะอาด ความบริสุทธิ์ และความเย็นสดชื่น เป็นสิ่งที่ใช้ในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกัน แม้สังคมไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่สงกรานต์ก็ยังคงเป็นประเพณีที่มีความสำคัญและมีคุณค่าสำหรับคนไทย ทุกภาคส่วนในสังคมจึงมีหน้าที่ร่วมกันในการรณรงค์สืบสานประเพณีอันดีงามนี้ให้อยู่คู่สังคมไทย ต่อไป สำนักนายกรัฐมนตรีได้ตระหนัก และร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามนี้ต่อเนื่องมาทุกปี ในปีนี้ได้กำหนดจัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2560 ขึ้น เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดี และแสดงออกถึงความเคารพกตัญญู กระผมจึงขอถือโอกาสพิเศษนี้ กราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีทุกท่าน ได้ร่วมกันสรงน้ำพระพุทธมนต์ พระพุทธรูป พร้อมทั้ง ให้ข้าราชการพนักงานและลูกจ้างได้มีโอกาส รดน้ำขอพรเพื่อเป็นเกียรติและเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต ตลอดจนเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2560 พร้อมทั้งเป็นเกียรติให้แก่พวกเราทุกคนได้ร่วมรดน้ำขอพรจากท่านในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี หัวหน้าส่วนการที่เกี่ยวข้องนะครับผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทุกคนนะครับที่กล่าวถึงและไม่ได้กล่าวถึง ก็ขอขอบคุณในคำกล่าว เมื่อสักครู่นี้ เผอิญท่านอยู่กับสำนักพุทธนานไปพระพุทธมนต์ไปก่อนนะเมื่อกี้ นะ ก็ผมถือว่าทุกคนคือครอบครัวของผมนะครับเดิมผมก็มีครอบครัวอยู่ไม่กี่คนนะ วันนี้ผมมีครม.ทั้งครม.และข้าราชการทั้งหมดคือครอบครัวของผม แล้วก็คนไทยทั้งประเทศก็ครอบครัวของผมอีกนะนั่นคือหน้าที่ความรับผิดชอบของผม แล้วผมคิดว่า ทุกคนในครม.ก็รู้สึกเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เป็นวันมงคลอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเป็นประเพณีไทยตั้งแต่โบราณกาลแล้วก็เราต้องสืบสานวัฒนธรรมเหล่านี้นี่คือความงดงามของประเทศไทย นะซึ่งมันสำคัญกว่าอย่างอื่นนะความมีอัตลักษณ์ความเป็น ชนชาติไทยที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครในโลกใบนี้นะ เพราะนั้นเราก็จำเป็นที่ต้องดูแลประเทศของเราคนของเราให้มีความสุขสงบ มีความพอเพียงนะครับในการ ดำเนินชีวิตตลอดไปให้ได้นะครับในช่วงสมัยที่เราทำงานเพื่อเขาอยู่ในวันนี้ ปีนี้เป็นปีแห่งมหามงคลนะครับที่เราได้มีการเปลี่ยนรัชกาล มหากษัตริย์พระองค์ใหม่แล้วเราก็มีพระบุรพกษัตริย์ อยู่กับเราในใจของพวกเราทุกคนเสมอมานะครับ นั้นก็ถือว่าเป็น พระบารมี นะซึ่งจะต้องปกป้องคุ้มครองชาวไทยคนไทยประเทศไทยไปอีกยาวนาน เรามีหน้าที่ในการสืบสานทุกอย่างไม่ว่าจะในส่วนของ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นหน้าที่ของพวกเราและคนไทยทุกคน ที่ต้องช่วยกันรักษาไว้ตลอดจนวัฒนธรรมประเพณีอันงดงาม ก็วันสงกรานต์นั้นถือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยนะครับซึ่ง เราก็มีคำอวยพรให้กันอยู่แล้วโดยเฉพาะยิ่งการทำงานของพวกเรานั้นก็คือ เราให้พรกับประชาชนเสมอ ว่าทำยังไงประชาชนจะมีความสุขนะครับมีความ สะดวกสบายมีต่างๆซึ่งผมก็เข้าใจ ว่าเวลาที่เราทำอยู่วันนี้เราก็พยายามเร่งเต็มที่แล้วนะแต่ก็ยังคงต้องใช้เวลานะซึ่งคงต้องมีคนทำต่อกันไปอยู่แล้วล่ะนะก็ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะครับเนื่องในวันปีใหม่ไทยในครั้งนี้ เมื่อวานนี้ทางนั้นก็มีโพลอำเภอออกมาใช่ไหม นะก็ผมก็ถือว่าผม ทุกคนอยากจะรดน้ำกับนายกด้วยผมก็ไม่รู้ว่า จริงแค่ไหนอย่างไรต้องถามรัฐมนตรีวีระนะใครทำมาไม่รู้ ก็ผมถือว่า เรา ลดน้ำใจให้กันแล้วกันในช่วงปีใหม่สงกรานต์นี้ว่าเราจะร่วมมือกันทั้งคนไทยทั้งครม.ทุกคนนักการเมืองสื่อต่างๆทั้งหมดนะที่เป็นคนไทยทั้งหมด เราก็คงให้พรให้ใจต่อกันให้น้ำใจต่อกันว่าเราจะทำยังไงให้ประเทศเราเจริญ รุ่งเรืองไปสืบต่อไปภายหน้านั่นคือประวัติศาสตร์ของพวกเรา และเป็นสิ่งที่ครอบครัวของเรา ทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขก็รวมทั้งครอบครัวตัวเองครอบครัวของคนอื่น ครอบครัวคนทั้งประเทศนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งทั้งหลายเดชะพระมีอันแผ่ไพศาล แห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบุรพามหากษัตริย์ทุกพระองค์ นะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัวตลอดจนคนไทยทุกคนไม่ว่าจะชาติใดชนชาติใดศาสนาใด มาที่อยู่ในประเทศไทยและเป็นคนไทย ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการตลอดปี 2560 และตลอดไปขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวมันต้อง เดี๋ยวช่วยเติม ต้องมาช่วยเติม ใช่เพราะจริงๆแล้วมันต้อง จริงๆก็เดี๋ยวมันต้อง อันนี้ก็เลย ต้องผ่าน ถ้างั้นขอเอาอันนี้ต่อค่ะ ไปนี้ก็ แล้วเอานี่ใส่เล็ก มันจะได้เปลี่ยนถูกแล้ว เอาใส่ตัว เพราะว่าเดี๋ยวถ้านี่หมดแล้วก็ ถ่ายเห็นไหม ถ่ายเห็นไหมถ่ายเห็นไหม